ไอ้พวกที่แวดล้อมพลเอกประวิตรนั้นฉลาด ยิ่งพลเอกประวิตรมีความทะเยอทะยานอยากเป็นนายกมากขนาดไหน โอกาสจะหลอกเงินจากพลเอกประวิตรนั้นยิ่งสูงเท่านั้น ขอให้ใครก็ตามเดินเข้ามาแล้วเอาสสเข้ามาสักสี่ห้าคนแล้วบอกว่านี่ผมเอามาแค่ห้าคนนะยังเหลือยี่สิบเดี๋ยวมาอีกแต่ท่านครับขอเบิกไว้ก่อนยี่สิบคนยี่สิบห้าคนนี้เนี่ยขอคนละสองแสนใจมันฟูท่านผู้ชมไม่ได้มองโลกแห่งความเป็นจริงเดี๋ยวก็มาอีกแล้วมาปั่นหวยผมมีเพื่อไทยห้าสิบคนเอาไปเลยคนละล้านก่อนคำถามอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมพลเอกประวิตรเอาตังค์มาจากไหนตั้งเยอะแยะไปหมดเลยให้คนง่ายๆเลยนะเอาไปคนละล้านเอาไปเดือนละสองแสนเฉพาะช่วงที่กำลังจะสานฝันให้ฝันตัวเองเป็นจริงเนี่ยผมว่าใช้เงินเป็นหลักหลายร้อยล้านแล้วว่ากันว่าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคพลังประชารัฐใช้เงินไปเกือบหมื่นล้านบาทคำถามผมถามอย่างนี้ว่าเอาเงินมาจากไหนมีที่มาของเงินหรือเปล่า